ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับหน้าเว็บไซต์ของ LSM99goals นะครับ คุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมกดตกลงเนาะ อ่ะเข้ามาสู่หน้านี้ก็จะเป็นทางเข้าเล่นของเว็บไซต์นะครับ คุณผู้ชมก็ให้เราไปที่เกมนะครับ เดี๋ยวค่ายที่จะเลือกเล่นผมเลือกเป็นโจ๊กเกอร์ละกันคุณผู้ชม โอเค เครดิตเติมไปแค่ห้าร้อยก็พอแล้วครับผมวันนี้ ทุนไม่ต้องเอาไปเยอะนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปปั่น bet เบาๆกันแล้วกันเนาะ อืม เอาเป็นเกมอะไรดีอะ อืม โอ้ เดี๋ยวเอาเป็นเกมนี้ก็ได้คุณผู้ชม เป็นเกมนี้เลยแล้วกันนะครับ Phoenix 888 นะครับคุณผู้ชม เกมนี้เขาว่าแตกดีเหมือนกันนะ รู้สึกว่าเป็น Y Y แถวยาวนะครับคุณผู้ชมเกมเนี้ย อ่า เนี่ยที่เป็นรูป Phoenix นะครับ ถ้าลงจะเป็น Y เนาะ อืม spin ก็ได้ต้อง สิบสอง spin โอเค มาลุยกันเลยนะครับ รายจ่ายนะครับ เป็น Y แล้วก็ scatter เป็นรูปเหมือน เหมือนสารอะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชมเรียกไม่ถูกนะครับ แล้วก็เป็น Y เนาะ Phoenix อืม ถัดมาก็เป็นรายจ่ายนะครับ เป็นเกมสิบลายนะครับ เกมนี้มีให้ซื้อ free spin ด้วยนะคุณผู้ชม แต่วันนี้ผมไม่ซื้อนะครับ เดี๋ยว bet สัก ยี่สิบละกันเนาะ มาลุยกันนะผมไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ นี่คุณผู้ชม Phoenix ก็จะโผล่มาเป็นแบบนี้เนาะ อ่า แต่อันนี้ได้รายจ่ายครับ เอ้า นึกว่าห้าใบคุณผู้ชมเห็นเต็มๆนะครับ คือยังไงเอ่ย มันจ่ายสองฝั่งเหรอ อ๋อ เป็นจ่ายสองฝั่งนะครับ ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับคุณผู้ชม โอเค ได้เรื่องอยู่นะครับ แบบนี้ เก้าสิบ นะครับคุณผู้ชม นี่คือ bet ที่ ยี่สิบ นะครับ อืม อ่ะ Phoenix มานะครับ เป็นตัวอะไรเอ่ย อ๋อ รู้สึกเป็นตัว A นะ ยี่สิบ ด้วยกันนะครับคุณผู้ชม โอเค ก็เดี๋ยวรอ spin อ่ะคุณผู้ชม รอ scatter เข้านะครับ สามตัวขึ้นไปก็น่าจะเข้าละ อืม กลับมาที่ทุนนะครับตอนนี้ อืม ลงช่องไหนก็ได้นะครับ scatter อ่า อันนี้ได้เป็นต้นไม้หรือเปล่า ได้ไหม อ่ะ ได้นะครับ แล้วก็ได้ตัว K ด้วยนะครับคุณผู้ชม เจ็ดสิบ โอเค เดี๋ยวจะพยายามข้ามรายจ่ายให้ละกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ อืม อ่ะ ไปกันรัวๆเลยครับผม อืม ลงแค่ตัวเดียวนะครับ scatter จะมาตอนไหนเนี่ย อ่ะ อันนี้เป็น Y อืม ห้าสิบ นะครับ อ่ะ เปิดนี้ สี่สิบ เอง คุณผู้ชมเหมือนจะเยอะนะ เหมือนจะเยอะนะครับ แต่ว่ามันเป็นสองฝั่ง โอเค ถัดไปนะครับ ไปกันรัวๆเลยคุณผู้ชม ถ้ามันไม่มีโทโบนะคุณผู้ชมก็ให้กดแบบนี้เอาแล้วกันนะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่เราต้องกดเองเนาะ อ่ะ ตัว J อืม ถึงห้าใบหรือเปล่า ไม่น่าจะถึงนะ แค่สามสิบเนี่ย อืม อ่า เปิดนี้ครับผม สามสิบ โอ้ย อันนี้วายลงสองตัวเลยนะครับ อืม อ่า เท่าไหร่ เจ็ดสิบ โอเค ได้เรื่องครับผม อ่ะ ผ่านไปครับผม อืม ก็เห็นเข้าดีนะ เข้าก็บ่อยนะครับ แต่ทำไมดูแบบ ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยเนาะ ยังอยู่ที่สามร้อยสามสิบเลยนะ ไอ้สามร้อยสิบบาท คุณผู้ชมขออภัยนะครับ เออ โอเค ต่อเนื่องเลยนะครับ อ่ะ โอ้ ยี่สิบเอง โอเค มา อืม เป็นแค่ตัวคิวเนาะ สิบบาท ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับ ทุนเรา อืม โอ้ อันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้นะ ต้นไม้เพียบเลยคุณผู้ชม อืม ต้นไม้เพียบเลยนะครับ ไม่มา อ่ะ ต่อเนื่องเลยนะครับ อืม ลงมา ไม่มีวี่แววของ scatter เลยนะ มาแค่ตัวเดียวนะครับ สองตัวยังไม่ออกนะครับ นี่เปิดนี้เท่าไหร่เอ่ย โอ้ย big win เลยนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นตัวแพงสุดนะครับ ที่เป็นผู้หญิงด้วย แล้วก็เป็น Phoenix เนาะ เอ่อ สองร้อยนะครับคุณผู้ชม แค่สามใบนี้นะครับ โอเค ต่อเนื่องเลยครับผม อืม อืม อ่ะ อ่ะ เป็นตัว J นะครับ อืม ก็ออกบ่อยอยู่นะ Phoenix ออกบ่อยนะครับ แต่ scatter ไม่มาเลย เออ Phoenix ออกบ่อย แต่ scatter ไม่มาเลยนะ เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อน ลงมา ลงมา อ่า เรียบร้อย มาแล้วคุณผู้ชม สามใบนะครับ มาสามใบนะครับ รอบนี้ สิบสอง free spin ด้วยกันนะคุณผู้ชม โอเค ทุนเหลืออยู่สองร้อยห้าสิบ ก็ใช้ไปประมาณสองร้อยห้าสิบเนาะ อืม โอ้ ไม่ได้รายจ่ายว่ะ โอ้ ฟรีไปอีกละ เอาหน่อยดิ โอ้ Phoenix ไม่มาเลยคุณผู้ชม ฮัลโหล Phoenix โอ้โห ตอนข้างนอก ข้างนอกยังมี Phoenix นะคุณผู้ชม ถ้า Phoenix มาลงมันจะเป็นวายล็อกให้นะครับ อันนี้ไม่ลงเลยคุณผู้ชม โอเค รายแรกนะครับ สี่สิบ อือหือ ตึงเลยคุณผู้ชม อ่ะ รายที่สอง เพิ่มเป็นหกสิบนะครับ อ๋อ ต้นไม้ก็ไม่ได้นะครับ เหลืออีกสาม spin เองอะ Phoenix ยังไม่ลง เออ เพิ่งลงตัวแรกคุณผู้ชม เหลือแค่นี้เองอะ ไม่ไหวแบบนี้ตามไม่ทันนะครับ ถ้าลงช่องกลางเนี่ยโอกาสเข้าน้อยนะครับ อืม มันต้องมาอย่างน้อยแบบสอง สอง มาช่องสองนะครับคุณผู้ชม มาช่องสองกับช่องสี่เนาะ โอ้โห ไม่ได้เลยวะ ไม่ได้เลยคุณผู้ชม ไม่ได้เลยนะครับ จบมาที่สองร้อยสี่สิบนะครับคุณผู้ชม วันนี้มีทุนมาห้าร้อยเนาะ เออ ไม่ได้ ไม่ได้ทุนคืนด้วยนะ ขาดไปสิบบาทนะครับ เออ ถ้าไปต่อมันก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะคุณผู้ชม ผมเกรงตรงนี้เนี่ย ผมเกรงว่าถ้าเกิดไปต่อแล้วมันจะ มันจะไม่มานะครับ เพราะมันเข้าโบนัสเกมไปแล้วเนาะ แต่อันนี้มันไม่จ่ายนะครับ ก็ไม่เป็นไร ขาดทุนไปสิบบาทด้วยกันเนาะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเก็บทุนไว้เล่นเกมอื่นแล้วกันนะครับ อืม หรือไม่ก็มาย้ำอีกทีหนึ่งก็อีกนานนะครับ กว่าจะเข้ามาย้ำใหม่นะสำหรับเกมนี้ ต้องทิ้งระยะไปก่อนนะครับ อ่ะ ก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ได้ที่มุมด้านขวาบนนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ที่ description ใต้คลิปก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้แล้วกันเนาะ จะได้ไม่ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ